ใน PES 5 นะคะ มีฟีเจอร์ Template ให้เลือกใช้ด้วยนะคะ อยู่ในรูปก้อนเมฆ Template ก็มีให้เลือกมากถึง 467 รูปแบบ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างสะดวกรวดเร็ว โดยที่ไม่ต้องสร้างไฟล์ใหม่ทุกครั้ง อย่างเช่นชุดนักเรียนนะคะ ก็จะมี Template แบบ 1 บรรทัด 2 บรรทัดนะคะ แล้วก็ 3 4 5 บรรทัด โดยที่จัดวางให้ตามรูปแบบฟอร์มของโรงเรียนต่างๆเลยนะคะ ทั้งฟอนต์แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยก็จะเรียงมาให้แบบถูกต้องเลย สามารถเลือกใช้ได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ เช่น แบบนี้นะคะ จุดดาวเขาก็มีให้ เมื่อเลือกลงมาแล้วเนี่ย ชื่อก็เปลี่ยนได้โดยที่คลิกชื่อ แล้วก็เปลี่ยนในกล่องข้อความตรงหน้า property นะคะ ขออนุญาตใช้ชื่อตัวเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กดอัปเดตข้อความเท่านี้เองนะคะ ทุกท่านก็สามารถเซฟแล้วก็ไปปักชุดนักเรียนได้เลยค่ะ ซึ่งตัว Template ของ PES 5 เนี่ย ก็มีหลายแบบให้เลือกเลยนอกจากชุดนักเรียนนะคะ แบบนี้นะคะก็จะเป็นตัวการ์ตูน 12 ราศี แล้วก็สามารถพิมพ์ชื่อด้านล่าง ตรงนี้นะคะเป็น auto sewing ที่ทำซองใส่เจลแอลกอฮอล์ค่ะ ลองดูคู่รักนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเข้าไปได้ค่ะ ก็จะเป็นคอลเลกชันที่เขาออกแบบมาเป็น 2 ไฟล์ให้ปักคู่กันนะคะสำหรับเสื้อ 2 ตัวกระเป๋า 2 ใบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างชิ้นงานที่สร้างจาก Template ใน PES 5 กันค่ะ